ไอ้คิวี
วี
มาร์ค มาร์คไปไหนมึงเป็นเหี้ยอะไรมาห้ามกูเนี่ยกูจะไปหามัน
มึงยังกล้าไปเหรอที่มึงจูบเมียเก่ามึงอยู่เนี่ยนะ
วีใจเย็น
พลอยเอาไปก่อนนะ มาร์ค
เดี๋ยวจะไปไหน
มึงมายุ่งเรื่องของคนอื่นเขาทำไมวะฮะฮะ
สับกูอะ มาไม่ใช่คนอื่นเว้ย
มึงทำอะไรกันเนี่ย
พี่อยากรู้พี่ก็ถามเพื่อนพี่กับเมียเก่า ไม่เด็พี่ถามเพื่อนพี่กับเมียเพื่อนพี่อยู่ดิ
มึงทำอะไรกัน
คือกู
ก็พวกมันน่ะจูบกันแล้วมาร์กอะเข้ามาเจอ
มึงจูบกันเหรอ
ไม่เห็นต้องทำกันขนาดนี้เลยยี่หวา
มึงเลิกกันไปแล้วไม่ใช่เหรอหรือมึงจะกลับมาเอากันอีก มึงเลิกกันไปนานแล้วพลอยมันกำลังจะดีขึ้นแล้วพลอย มึงกลับเข้ามาทำไมอีก
แต่พลอยกับวีเราเลิกกันแล้ว
เลิกกันแล้วจูบกันทำไม มึงจูบต่อหน้าเมียมันเลยนะ
เมีย น้องมาร์กเหรอ
ปล่อยวีกันนะพลอยวีจะไปหามาร์ค